สวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับผม สวัสดีพี่น้องที่อยู่ทางบ้านนะครับผมเนาะ เช้านี้นะครับนะ ก็ฝนตกปรอยๆ นะฮะ ไม่ปรอยเนาะ ก็แรงอยู่นะฮะ FC ดูครับ เปียกหมดเลยนะฮะ FC ทุกท่าน ก็วันนี้นะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูถนนหนทางนะ สุดโหด สุดลำบากนะฮะ FC เมื่อคืนนี้ก็เข้ามาแบบทุลักทุเลนะฮะ โอ้ นะ ลำบากมากครับตอนฝน ฤดูฝนนี่ เอ้า คุณแม่ทำอะไรครับ
หุงข้าวเจ้าวันนี้
โอ้
แช่ข้าวเหนียว
หุงข้าว โอ้ หุงแบบโบราณเนาะ
แบบโบราณ
แจ๋วเลยแม่ แจ๋วเลย นี่นะฮะ พี่น้อง FC ทุกท่าน ถ้าฝนตกนี่ มันโหดนะฮะ เพราะว่ามันเป็นดินแบบดินเหนียวนะ นะฮะ พี่น้อง นี่ นี่ฮะ พี่น้อง นี่ครับ มันเป็นดินเหนียวนะฮะพี่น้อง ฝนตกแป๊บเดียวน้ำขังเลยนะฮะ FC ทางนี้เข้ามาไม่ได้เลยนะฮะ นะ แบบว่าพวงมาลัยนี่ ถ้าเราขับเข้ามาเนี่ย โอ้ มันไม่ได้ดั่งใจเนาะ มันปัดหน้าปัดหลังอยู่นะฮะ นี่นะ ลำบากครับบ้านผมนี่ ช่วงฤดูฝนเนาะ ฝนนี่ ถือว่าตกแรงกว่าที่อื่นนะฮะ ตกแรงกว่าที่อื่น ที่อื่นไม่แรงเท่านี้นะครับผม ถามลุงเนาะ ลุงบอกว่า โอ้ ตกทั้งวัน ทั้งวันทั้งคืนนะฮะ ผมก็เลย นี่ ถอยรถเนาะ เพราะว่าบนรถผมนี่มีตู้เย็นอยู่นะฮะ ถอยรถเข้าไปหลบฝนนะฮะ ไม่ให้ตู้เย็นตากฝนเนาะ FC เดี๋ยวมันจะเสียก่อนนะครับ นี่นะ เมื่อคืนนี่เกือบเข้าไม่ได้นะฮะ FC ตรงนี้เนาะ มันลื่นนะ นี่ มันลื่นนะ โอ้ ผักก็แก่หมดแล้ว โอ้โห โอ้ ผักคะน้านะครับ FC มันก็สวยอยู่เนาะ ท่าน ผักคะน้า ผักคะน้านะครับ นี่นะพี่น้อง ไม่รู้ว่าจะออกได้หรือเปล่าเนาะในวันนี้ครับผม นี่ ก็ต้องรอดูก่อนนะครับเนาะ ถ้าออกได้ก็ โอ้ย มันทาสีได้หรือเปล่านะครับ พี่น้องเนาะ ถ้าฝนตกแบบนี้เนาะ ให้พี่น้องก็คอมเมนต์มาบอกด้วยนะครับ ฝนตกแบบนี้มันจะทาสีได้หรือเปล่านะฮะ <coughs> โอ้ นี่เขามากรีดยางบ่นี่เนาะ ดูฮะ เสียหายเลยนะครับผม ฝนตกใส่นี่ โอ้โห ดูขาว นี่ ถ้าไปทำงานบ้านลุงถนอมไม่ได้ก็จะตีแบบนะ เทพื้นคอกหมูนะครับผม นี่นะ นี่ก็นะ อยากจะทำห้องครัวใหม่นะฮะ ก็นะ เดี๋ยวค่อยทำนะฮะ นะ ถ้าได้ทำห้องครัวด้านหลังเสร็จปุ๊บ ผมก็จะรื้อตรงนี้นะฮะ รื้อทิ้ง แล้วก็เอาดินมาถมนะครับ ทำเป็นโรงจอดรถเนาะ ทุกท่าน ตรงนี้เลยนะ ตรงข้างๆ บ้านนะครับ ผมว่า โอ้โห เหลียวมองไม่เห็นภูเขาเลยนะ FC เหลียวมองไม่เห็นภูเขาเลยนะ หมอกลงเยอะเลยนะครับ ถ้าขึ้นไปตรงที่ผมไปต้มมาม่าอยู่บนเขาเนาะ มองลงมานี่จะไม่เห็นบ้านเลยนะฮะ FC มันจะสวยนะฮะ ยายยังกึมก็ซักผ้าแต่เช้าเนาะ ส่วนมาต่อยก็ไปรอรถนะ รอรถไปโรงเรียนแล้วนะครับผม ต้องเดินนะฮะ FC เนาะ ขี่รถไปไม่ได้ โอ้ ขี่รถอยู่เนาะ นี่ ขี่รถไฟฟ้านะ ขึ้นไปจอดด้านบนนะครับ ถ้าฝนตกแรงๆ นี่ ต้องเดินกางร่มไปนะฮะ อ่ะ ก็ประมาณนี้เนาะ นะครับ นี่ต้มหุงข้าวสูตรโบราณนะครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ คลิปนี้สวัสดีครับ